มาวิน ทีเด็ดบินได้
สวัสดีครับ อยู่กับผมมาวินทีเด็ดบินได้อีกแล้วครับผมก็พบกันเช่นเคยครับกับทรรศนะฟุตบอลประจำวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับผมก็ สาม ตัวเช่นเคยครับ วันนี้เนี่ยจะไปกันที่ ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกครับผมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายคู่แรกเลยครับผมก็จะเป็น เอซี มิลานครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับก็คู่นี้เตะกันตีสามบ้านเราครับ ฟอร์มช่วงหลังเนี่ยเจอกันห้านัดหลังเนี่ยลิเวอร์พูลเนี่ยเก็บได้ไปถึงสี่นัดนะครับก็ลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีกว่าครับเวลาเจอกับเอซีมิลานในยูฟ่านะครับก็ชนะมาได้ตลอดครับยิ่งสามนัดหลังเนี่ยที่เจอกันพวกเขาก็เก็บชัยมาได้ทั้งหมดด้วย ฟอร์มเอซีมิลานเนี่ยชนะมาสองนัดติดครับผมถ้านับรวมห้านัดเลยเนี่ยพวกเขาชนะสามแพ้สองครับผมก็อยู่ในฟอร์มที่ดีครับก็เพิ่งกลับมาชนะสองนัดติดแถมเก็บคลีนชีทได้ด้วยส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครับผมก็ชนะมาห้านัดติดเหมือนกันครับก็มีถึงสามครั้งครับในห้าครั้งเนี้ยที่พวกเขายิงได้ถึงสี่ประตูนะครับก็ยิงถล่มทลายครับผมแถมเสียไปแค่หนึ่งประตูเท่านั้นครับก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่เก็บคลีนชีทได้ดีแล้วก็ยิงได้เยอะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเอซีมิลานเนี่ยก็รองจ่าฝูงอิตาลีครับรั้งลำดับสามของกลุ่ม B อยู่นะครับก็ยังมีลุ้นครับผมที่จะคว้ารองแชมป์ในวันนี้นะรองแชมป์กลุ่มนะครับส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยจ่าฝูงของกลุ่ม D กลุ่ม B เนี่ยนะครับส่วนในลีกเนี่ยพวกเขาเป็นรองจ่าฝูงก็เก็บชัยชนะมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผมเก็บสิบห้าแต้มเต็มก็การันตีแชมป์กลุ่มไปที่เรียบร้อยแล้วครับวันนี้เนี่ยราคาเนี่ย เอซีมิลานครับผมเปิดมาเนี่ยต่อลิเวอร์พูล ศูนย์จุดห้า ครับก็ยังเชื่อว่าลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มดีมาสม่ำเสมอเลยครับผมเก็บชัยชนะมาได้รัวๆครับลิเวอร์พูลก็ยังเลือกว่าอยู่รองลิเวอร์พูลครับ ศูนย์จุดห้า มองว่าวันนี้ไม่น่าแพ้ครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับผมก็จะไปไลป์ซิกเปิดบ้านต้อนรับเจอกับแมนซิตี้ครับก็คู่นี้เนี่ยจะเตะกันเที่ยงคืนสี่สิบห้าก็เตะเร็วหน่อยครับการเจอกันหนล่าสุดของพวกเขาเนี่ยแมนซิตี้เนี่ยเอาไล่ถล่มไลป์ซิกไปหกประตูต่อสามครับก็ฟอร์มไลป์ซิกเนี่ยห้านัดหลังเนี่ยชนะสองครับแล้วก็แพ้สามแถมสองนัดล่าสุดเนี่ยพวกเขาเพิ่งจะแพ้มาด้วยนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยห้านัดหลังเนี่ยก็เก็บชัยชนะมารวดเลยรวดเลยครับห้านัดติดตอนนี้เนี่ยฟอร์มของไลป์ซิกเนี่ยก็ค่อนข้างแผ่วครับต้องบอกว่าคือ เดี๋ยวผีเข้าผีออกครับตอนนี้เนี่ยฟอร์มไลป์ซิกเนี่ยฝากความหวังไว้ค่อนข้างยากเลยครับส่วนแมนซิตี้เนี่ย ฟอร์มดีสม่ำเสมอชนะมาเจ็ดนัดติดแล้วครับคือเกมรุกเนี่ยไหลลื่นแล้วค่อนข้างลงตัวเลยครับผมก็วันนี้มองว่า กระทิงแดงไลป์ซิกเนี่ย เจอแมนซิตี้เนี่ยน่าจะยากหน่อยครับก็วันนี้แมนซิตี้เนี่ยเปิดมาที่ราคาต่อ ศูนย์จุดห้า ครับก็เลือกอยู่ต่อ แมนซิตี้ครับผม ศูนย์จุดห้า เชื่อว่าน่าผ่านได้ครับ ไปกันที่คู่สุดท้ายครับคู่ที่สามวันนี้เนี่ยเป็นบิ๊กแมตช์น่าจะสนุกเลยครับเรอัลมาดริดครับผมจะเปิดซานติอาโกเบียนาบิวครับต้อนรับการมาเยือนของอินเตอร์มิลานก็คู่นี้เนี่ยเตะกันตีสามครับ ฟอร์มการเจอกันเนี่ยห้านัดหลังเนี่ย เรอัลมาดริดเนี่ย ชนะมาสี่นัดติดแล้วครับในการเจอกันเนี่ยในยูฟ่าหนหลังมาเนี่ยครับก็เรอัลมาดริดดูดีกว่าทุกประตูครับในฟอร์มทุกครั้งที่เจอกันเนี่ยสี่หนติดแล้วครับที่อินเตอร์มิลานเนี่ยแพ้ให้กับเรอัลมาดริดมานะครับก็คู่นี้ต้องบอกว่ามาเจอกันในช่วงเวลาที่เหมาะสมจริงๆครับก็มาดริดเนี่ย เก็บชัยชนะมาห้านัดรวดครับเช่นเดียวกันเลยกับอินเตอร์มิลานที่เก็บชัยชนะมาห้านัดรวดเหมือนกันอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยกันทั้งคู่เลยครับตอนนี้ก็ เจ้าถิ่นครับผมมาดริดเนี่ยจ่าฝูงของลาลิก้านะครับก็แถมยังเป็นจ่าฝูงของกลุ่ม ดี อยู่ด้วยนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบนี้นะครับก็เข้ารอบสิบหกทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับการันตีแน่นอนแล้วครับส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นรองจ่าฝูงเซเรียอาครับผมก็แถมยังเป็นรองจ่าฝูงในกลุ่ม ดี นี้ด้วยนะครับ ก็เข้ารอบการันตีเนี่ยเข้ารอบแล้วแน่นอนครับครั้งแรกในรอบสิบปีของพวกเขาเลยครับก็ วันนี้เนี่ยแถมยัง มีลุ้นแชมป์กลุ่มกับมาดริดด้วยในนัดสุดท้ายแมตช์นี้นะครับก็ถ้าชนะเรอัลมาดริดได้เนี่ยก็จะขึ้นไปเป็นจบในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยนะครับก็วันนี้มันแน่นอนครับก็ ทั้งคู่เนี่ย ต้องบอกว่ามาดริดเนี่ยชนะมาแปดนัดติดแถมสิบเอ็ดนัดล่าสุดเนี่ยมาดริดยังไม่เคยแพ้ใครเลยครับเช่นเดียวกับเอซีมิลานนะครับก็สิบเอ็ดนัดหลังพวกเขาก็ไร้พ่ายเช่นกันครับก็สมน้ำสมเนื้อครับคู่นี้เนี่ยน่าจะสนุกเลย วันนี้เนี่ยราคาเนี่ยเปิดมาที่เจ้าบ้านครับผมเรอัลมาดริดเนี่ยต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับก็ เชื่อว่า เล่นในบ้านเนี่ยบวกกับ คาริมเบนเซม่ากับเวนิซิอุสจูเนียร์เนี่ยฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยครับของทางเรอัลมาดริดเนี่ยก็ผมขอเลือกต่อ เรอัลมาดริดครับผม ศูนย์จุดสองห้า ครับเชื่อว่าน่าจะเฉือนได้ จบกันมาที่เรียบร้อยครับผมสามตัววันนี้เนี่ยฟุตบอลนี้เนี่ยน่าจะเดือดแน่นอนครับผมส่วนใครที่ชื่นชอบแนวทางฟุตบอลเนี่ยไม่ว่าจะเป็นบอลสดบอลเต็งหรือบอลสเต็ปเนี่ยอยากได้แนวทางเพิ่มเติมก็แค่แอดไลน์มาที่ แอท เอ็ม ดับเบิลยู แปดแปด ครับก็มีให้พวกท่านฟรีๆอีกมากมายครับ เน้นว่าไม่มีเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับส่วนวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับผมกราบสวัสดีครับ
มาวิน ทีเด็ดบินได้